ต้องควรน้ำคำลอยลับระกำ ที่นัก ถึงเลยคนรักผู้อกฉัน ใจ ที่ทุ่ม ช่างไม่นึกถึงเธอ ทุกวันฉัน อาวรณ์ สวัสดีค่ะใครมามั่งเนี่ย หลานมาเหรอคะ คุณป้าไปดู ความสะอาดข้างในอยู่ สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่หรือคะ กำลังกวาดบ้านข้างในอยู่ค่ะ ทานข้าวหรือยังคะ แมวน่ารักจังเลยค่ะ <laughs> เขาชื่อว่าสวัสดีค่ะคุณโบม หลานลุง หลานไลลี เขาชื่อว่า เจ้าอย่าหวัง <laughs> เจ้าอย่าหวังสวัสดีพี่รุ่งก่อนสวัสดีพี่รุ่งก่อนสวัสดีพี่โบมด้วย <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะวันนี้คุณป้าทาน น้ำชาค่ะ <laughs> คุณป้าทานไอ้เนี่ยอะไรอ่ะ น้ำขิงค่ะ กำลังคุยว่าถ้าน้ำขิงเนี่ยทานกับ มันอ่ะเอามันต้มอ่ะต้มขิงมันจะยิ่งอร่อยนะคะ ขอบคุณนะคะสติกเกอร์คุณป้าวันนี้คุณป้าได้ณวันที่16นะคะณวันที่17คำนวณถึงวันที่17คุณป้าได้ วันนี้ได้30ชั่วโมงค่ะ เหลืออีก100เมื่อวานเหลือ197ใช่ไหมคะ วันนี้30ก็เหลือ167หักไป30ชั่วโมงก็เหลือ167ชั่วโมงค่ะเหลือ167ชั่วโมงค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้คุณป้า <laughs> เหลือ167ชั่วโมงค่ะ coming soon นะคะ coming soon ในไม่ช้า คุณป้าจะข้ามสีทันดรแล้ว ถ้าเกิดสมมติว่าวันละ30คุณอีก5วันคุณป้าก็ข้ามแล้ว3 5 15ถ้าวันละ30นะคะ ถ้าวันละ40ก็4วัน ถ้าวันละ3ชั่วโมงก็อีกนาน <laughs> ถ้าวันละ15ชั่วโมงก็อีกนาน50ชั่วโมงก็15ชั่วโมงก็10วัน <laughs> 11วัน ไม่นานเกินรอหรอกค่ะ ขอบคุณนะคะ ก่อนเคยสาบานจะรักกันนาน เรื่อยไป สัญญาที่ให้เขียนด้วยหัวใจ ของเรา คนเกลื่อนสะอื้นมึนเมา ช่างไม่นึกถึงเรา น้อยหรือให้เศร้า หรือไทย โอ้ความรักรางราคำมันกลายเป็นน้ำตา ไหลรังลงมา